สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้เป็นดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับราศีหรือลัคนากันย์ ใกล้จะถึงวันเกิดแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ บางคนเนี่ยวันเกิดในโหราศาสตร์สากลนี้เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าๆแล้วนะคะ ในเดือนนี้ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นเดือนเกิดเราเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่องศาการเกิดต้นๆนะ คลิกเข้าไปดูใต้คลิปได้นะคะ ถึง วันเกิดตามหลักโหราศาสตร์สากลนะคะ อาจจะไม่ตรงกับของไทยนะ ซึ่งเวลาดูคลิปใน YouTube เนี่ยดูอันไหนก็ได้ จะดูสิงห์หรือดูกันก็ได้นะคะ หรือดูอันไหนก็ได้ที่รู้สึกว่าตรงกับตัวเรามากที่สุด นะคะ เพราะอันนี้มันเป็น general reading หรือเป็นดวง แบบ ทั่วไปอ่านรวมๆนะคะ ของคนทั้งราศี แต่ที่ดีที่สุดก็คือดวงส่วนตัวนะคะ เออ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกัน มันแล้วแต่ดาวในชาร์ตด้วยค่ะ ถ้าคนที่มีในชาร์ตเป็นราศีใดบางครั้งเนี่ย เราก็อาจจะ ไปเขาเรียกว่า resonate หรือว่าตรงกับราศีนั้นๆก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันเลย ไพ่ พลังงานนะคะ ที่ขึ้นมามีไพ่ clock เรื่องของเวลา นะคะ เป็นไพ่นาฬิกา และ มีไพ่ lady นะคะ ผู้หญิง เหมือนกับเธอกำลังรอคอยบางสิ่งบางอย่างที่มันใกล้มากละ เหมือนใกล้จะถึงวันเกิดเราเนี่ย อาจารย์ว่ามันต้องมีอะไรดีๆแน่เลยที่กำลังเข้ามา เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันถึงเวลาของมัน สิ่งที่รอคอยมีโอกาสที่จะมาถึงหรือได้รับการตอบรับ นะคะ หน้าของเธอคนนี้ดูมีความหวังมองออกไปที่นอกหน้าต่างและมีแสงอาทิตย์สีทองสาดส่องเข้ามาบนใบหน้าของเธอ มันคือ hope ความหวัง นะคะ expectation การคาดหวังบางอย่าง รอคอยบางอย่างอย่างมีความหวังและใกล้ที่จะถึงเวลาหรือว่า divine timing เป็นจังหวะเวลาที่เบื้องบนกำหนดมาแล้วด้วย นะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูไพ่ ชุดหลักกันนะคะว่ามีอะไร ที่พวกเราควรที่จะทราบบ้างนะคะ ราศีหรือลัคนากัน ได้โปรดชี้แนะแนวทางนะคะ ให้กับราศี หรือลัคนากัน ได้โปรดชี้แนะ แนวทางให้กับราศีหรือลัคนากัน โอ้ ออกมาก่อน <laughs> The Chariot, King of Swords, The Magician, The Moon, Five of Swords, Knight of Wands, No, Knight of Swords, Five of Cups, Six of Swords, Three of Pentacles, Ace of Pentacles และ Bottom of the deck ได้ The Empress Energy ซึ่งเป็นตัวคุณค่ะ Virgo นะคะ ราศีหรือลัคนากัน โอเค อ่า ทีนี้เดี๋ยวมาดูไพ่ที่ออกมาในระหว่างที่กำลังสับไพ่นะคะ Queen of Wands, the Stars, Eight of Wands, Two of Swords, the Hermit หลายคน struggle คือไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะคะ อาจจะมีปัญหาหรือมีเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราไม่รู้จริงว่าเราจะแก้ไขสถานการณ์ตรงนี้ได้อย่างไร มันทำให้เราติดอยู่ในความสับสนนะคะ หรือรู้สึกว่าเรามองไม่ออกว่ามันจะแก้ได้หรือเปล่า หรือแก้อย่างไรนะ แต่ตรงนี้นะคะ เราคิดทบทวนบางสิ่งบางอย่างให้ดี เดี๋ยวเราก็จะเจอกับทางออกของปัญหานะคะ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะต้องมีการติดต่อเพื่อเข้าไปพูดคุยเจรจานะคะ กับหลายๆฝ่ายหรือหลายๆคนดูว่าจะหาทางออกร่วมกันนะคะ ได้อย่างไรนะ ก็อาจจะมีเรื่องมีอะไรที่ว่ามันดูแล้วเนี่ย เราเองก็คงเรียกได้ว่าสมหวังแหละในสิ่งที่ว่าเราอธิษฐานจิตหรือในปัญหาที่เรากำลังพบเจอเนี่ย ถ้าเราไปขอทางแก้หรือว่าให้เราหลุดพ้นจากอุปสรรคตรงนี้ได้ อาจารย์รู้สึกว่าเราจะหลุดได้นะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความขัดแย้งมาก่อนหน้านี้ เพราะอาจารย์เห็น conflict energy ที่ขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นเรื่องของปมปัญหาขัดแย้งทางธุรกิจการงาน การเงินหรือว่าเป็นเรื่องความรักก็ได้นะคะ ซึ่งมันเหมือนกับเรารอคอยในเรื่องของ solution หรือทางออกทางแก้ไขเนี่ย เดี๋ยวเราจะได้พบเจอ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีโอกาสมีความสุขสมหวัง แต่ว่าตอนนี้เรารอคอยบางอย่างอย่างใจจดใจจ่อถูกไหมคะ คืออาจารย์เห็นถึงความตั้งใจดีของเราในการที่ว่าอยากจะแก้ปัญหา อยากจะผ่านพ้นอุปสรรคและเรารอมันอย่างมีความหวังและมีความอดทนนะคะ ตรงนี้มันมัน process ตรงนี้มันต้องใช้ความอดทน อาจจะเป็นการตามเงินที่ว่ามีคนยืมไปหรือโกงเราไป หรืออาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ว่าเรารอที่จะเคลียร์หรือคุยกับใครบางคนอย่างจริงจังนะคะ มันจะมี communication หรือการติดต่อเข้ามานะอ่ะทีนี้มาดูกันอ่ะนิดนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ดาวแรงนะระวังอุบัติเหตุไว้ด้วยนะคะ อาจารย์เองก็เพิ่งประสบอุบัติเหตุมาพักฟื้นอยู่หลายวันนะคะ นี่ดีขึ้นบ้างแล้วนะคะ ก็เลย อัดคลิปได้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็ อ่ายังไม่ค่อยโอเค แต่ตอนนี้ดีแล้วนะ ไม่ต้องกังวลนะคะ คือดูแล้วเนี่ยดาวยังแรงอยู่ในเดือนนี้ก็พยายามอ่า ใช้ความระมัดระวังในเรื่องของการขับขี่ยวดยานพาหนะ หรือแม้แต่กระทั่งการเดินการเหินในห้องหรือว่าในบ้านหรือที่ใดก็ตามนะคะ ต้องใช้ความระมัดระวัง แล้วก็มีเรื่องของความไม่ประมาทตรงนี้ที่ว่าจะฝากไว้ เพราะว่า เดี๋ยววันที่ ยี่สิบสาม นี้นะคะ Mercury Retrograde นะ ดาวพุธเดินถอยหลัง และดาวอื่นๆในชาร์ตอีกเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเดินถอยหลังด้วย เพราะฉะนั้นต้องมีสติให้มากๆนะคะ อาจจะนำมาซึ่ง เขาเรียกว่า ความเครียดหรือว่าเรื่องของการ อ่าเจ็บป่วยไม่สบายบางอย่างด้วยนะคะ คือเรื่องเงินเนี่ยเดี๋ยวกลับมาเรื่องเงินอีกนิดนึงนะคะ ดูแล้วหลายคน กำลังจะลงทุนหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นการเงินการลงทุนครั้งใหม่โปรเจกต์ใหม่ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการทำธุรกิจใหม่หรือ อ่างานที่ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามนะคะ การเริ่มต้นตรงนี้มันมันเหมือนเป็นการกลัดกระดุมเม็ดแรกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องกลัดให้ถูกก็คือเป็นการพูดคุย ที่มันมีการเคลียร์ให้ชัดกันตั้งแต่ในตอนแรก จะได้ไม่ต้องมีปัญหาในภายหลัง แนะนำแบบนี้เลย เพราะว่าตรงนี้ถ้าเราเคลียร์แล้วเรามีเอกสารหรือเราบันทึกการประชุมอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวหน่อยนะคะ ให้มันชัดเจนกว่านี้ อาจารย์รู้สึกว่า งานตรงนี้มันมีโอกาสนะคะ ที่จะสมบูรณ์ นะ หรือแก้ไข ผ่านกันไปได้นะคะ อุปสรรคเนี่ยมันมีให้เห็นอยู่นะ เรื่องของ ตัวเงินหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ อ่า ในแง่ของ การติดต่อหรือการเจรจาที่มันค่อนข้างใช้เวลา อาจจะมีเรื่องให้ผิดหวังก่อนนะคะแต่สุดท้ายจะได้อย่างเช่นการกู้ยืมขอสินเชื่อ หรือคนที่โดยเฉพาะ นักลงทุนหรือคนที่ทำเมกะโปรเจกต์ทั้งหลายโปรเจกต์ที่ใช้เงินลงทุนมหาศาลเนี่ย อาจารย์เห็นเลยว่าเราจะได้ตังค์ แต่เราต้องแบบ ฟาดฟันเยอะอะคือจะมีคนที่แบบหนึ่งนะคะเทเรา <laughs> นะคะก็เสียใจค่ะเสียใจอ่าผิดหวังหรือลงทุนหรือคุยกันไว้หุ้นส่วนอะไรเงี้ยก็บิดพลิ้วอะไรแบบเนี้ยเนี่ยนะคะเสียใจแต่ว่าเราลองไปต่อก็คือ move on น่ะจากตรงนั้นแล้วก็ไปหาโอกาสทำเลที่ตั้งหรืออะไรใหม่ๆการลงทุนครั้งใหม่หรือเป็นเจ้าใหม่นักลงทุน เจ้านายทุนเจ้าใหม่ก็ได้เราก็มีโอกาสที่จะได้เงินตรงนี้มา อาจจะเป็นเงินทางไกลหรือมาจากต่างประเทศหรือมีคนต่างชาติมาติดต่องานด้วยนะคะหรือเราก็ตามที่ว่าย้ายไปอยู่เมืองนอกหรือทำงานกับองค์กรต่างประเทศแบบนี้ก็ได้ ดูมีการติดต่อระหว่างประเทศหรือมามาไปไปกับใครบางคนอยู่นะคะ นี่อาจจะเป็นเรื่องงานเงินหรือความรักก็ได้ที่ว่า มีคนเข้ามาหรือเดินทางมาหา มาพบเจอ แล้วมันเหมือนมันถึงเวลาเนี่ยไอ้อะไรก็ตามที่มันเป็น divine timing จังหวะเวลาที่เบื้องบนกำหนดมาค่ะ ถ้ามันถึงเวลาปุ๊บ ยังไงก็ได้ ทั้งโอกาสทั้งเงินความก้าวหน้า ได้หมด มันแค่ต้องรอให้มันลงล็อกเป้งเวลาของมันเมื่อเสียงนาฬิกาเนี้ยมันดังขึ้น มันถึงเวลามันก็จะดัง ติ้งนอง ติ้งนองอย่างเงี้ยคือเขาประกาศให้ทราบโดยทั่วกันแล้วว่า พรของคุณได้มาถึงแล้ว blessing has arrived นะคะตรงนี้เนี่ย ไม่ต้องกังวลทุกอย่างมันมี plan ของมันอยู่ก็เขาเรียกว่า God's plan นะคะเป็นแผนของเบื้องบนน่ะ ทีนี้สิ่งที่เราทำได้คืออะไรลุยนะคะลุย ลุยอะไรคะลุยทำมาหากินของเราค่ะปกติใช้ชีวิตปกติ ลุยต่อทำอะไรอยู่ก็จงทำให้ดีที่สุด นะคะอาจจะมีเรื่องพลาดหวังผิดหวังหรือเฟลบ้างไม่ไม่ได้ต้องจำเป็นว่าประสบความสำเร็จกับทุกตัวงานตัวธุรกิจนะคะ ตรงนี้อาจจะประสบภาวะขาดทุนได้ซ้ำ แต่เราจะไป success กับ ตัวอื่นก็ได้ค่ะประสบความสำเร็จกับตัวอื่นก็ได้เพราะว่ามันก็ยังมีถ้วยที่ล้มไปใช่ไหมคะแต่มันก็ยังมีถ้วยที่มันตั้งอยู่เหมือนกัน ตรงนี้อย่าเพิ่งยอมแพ้ นะอาจารย์ทำไมรู้สึกว่าเป็นห่วงเรื่องของพวกปิดบังซ่อนเร้นหรือว่า พวกมีความลับกับเราหรือหลอกเราแอบทำอะไรลับหลังอะไรแบบเนี้ยการทุจริตก็ได้นะคะ พยายามแบบว่าอย่าไปยุ่งนะกับคนที่ไม่จริงใจ บางครั้งเข้ามาโอ้ยแต่งตัวดีๆอ่ะขับรถก็ดีนู่นนั่นนี่ ปรากฏเป็นพวก eighteen crowns สิบแปดมงกุฎ <laughs> นะคะ ก็ไม่ควรจะเข้าไปยุ่งนะ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเราเราเราจะหันหลังออกนะคะ จากอะไรที่มันคลุมเครือ shady shadowy อืมไม่ชัดเจน เพราะเรารู้สึกว่ามันมีความลับอะอันนี้อาจจะเป็นเรื่องงานเงินหรือหรือความสัมพันธ์ก็ได้ ระวัง scammer นะคะ พวก love scam พวกเนี้ย ไม่ตรงปก โปรไฟล์ไม่ตรงปกนะคะ แต่ว่า King of Swords เนี่ยจะมาบอกเราให้เห็นเลยว่าตัวเราเองอะค่ะ คือเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรแน่วแน่ และมองภาพเนี่ยมองให้ขาด ไม่ว่าจะเป็นภาพทางการเงินการลงทุนเศรษฐกิจ หรือปัจจัยใดๆที่มันจะมากระทบกับงานเรา อย่างการที่เราคิดจะเปลี่ยนงานเนี่ย ตรงนี้มันมีการเริ่มต้นใหม่ การใช้พลังเนรมิตเพื่อทำให้เราได้เริ่มใหม่ มันมีให้เห็นแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ต้องดูที่ตัวเวลาจังหวะเวลาที่ถูกต้องเหมาะสมด้วย ก็ต้องรออย่างอดทนรอให้เป็นนะคะ พอถึงเวลาปุ๊บ เสียงออดดังขึ้นเอ๊ะเนี่ยจะไปไหนก็ไปได้เลย เพราะมันเราคล่องตัวอยู่แล้วไงราศีกันย์นะนะ แต่แค่ต้องรอเวลาที่เหมาะสม แล้วก็ต้องมีการเกริ่นหรือการพูดคุยตกลงกันไว้ก่อนนะคะ ว่าเขาจะเสนอ offer job offer ให้เราไหม เสนอข้อเสนอเรื่องงานนะคะรับเราเข้าไปทำงานไหม หรือรับเขาเราเข้าไปเรียนไปศึกษาต่อไหม คือตรงนี้มันมันต้องดูหลายๆปัจจัยประกอบกันนะคะ แต่อาจารย์ว่ามีลุ้นนะคะ มีลุ้น door to spirits ประตูที่เปิดออกสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คือเบื้องบนเนี่ยเขาเขาลงมาช่วยเราแล้วแหละ ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเนี่ย คือมันมันเป็นประตูโอกาสใหม่ๆอะค่ะ ที่ว่ามันเปิดออกอะรับเราเข้าไปทำ แต่ว่าตอนนี้หลายคนอาจจะมีความรู้สึกหวาดกลัวไม่มั่นใจนะคะ อาจจะเคยผิดหวังมาก่อนจนเสียเซลล์ไง โดนปฏิเสธเยอะๆก็ผิดหวังไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วโอกาสเรายังมีรอเราอยู่ข้างหน้า <laughs> คือคือเราเห็นแต่สิ่งที่มันล้มเหลวหรือผิดพลาดในอดีตของเรา เรามัวแต่ไปโฟกัสที่ตรงนั้นนะคะ ไปจ้องมองแต่ถ้วยที่มันล้มไป มันไม่ได้ประโยชน์ในเมื่อมีถ้วยใบอื่นที่มันยังตั้งอยู่อยู่ข้างหลังเราเราไม่เห็นนะ ตรงนี้เราต้องรักษาเยียวยาบำบัดฟื้นฟูอารมณ์ความรู้สึกจิตใจนะคะ จะเป็นเรื่องความรักก็ได้หรือเรื่องงานเรื่องอื่นๆก็ได้ แต่อาจารย์รู้สึกว่าเราต้องฮีลรักษาเยียวยาบำบัดก่อน เพราะว่าถ้าเราเจอการเทการขัดแย้งเลิกลาเพราะทะเลาะกันหรือว่ามีคนกีดกีดกันนะคะ จะเป็นเพื่อนหรือครอบครัวหรือว่า อะไรใดๆก็ตามที่ทำให้เราไม่สมหวังมาก่อนหน้านี้ มันมันเหมือนกับมันจะมี second chance หรือโอกาสที่สอง หรือเป็น third chance fourth chance สามสี่ก็ไม่รู้นะ แป๊บหนึ่ง ขออภัยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูไพ่ความรักหน่อย มีไพ่ reconciliation การกลับมาคืนดีกัน บอกแล้วว่ามันมีเรื่องโอกาสที่สองที่สามที่สี่นะคะ คิดว่ามีใครบางคนที่อยากจะมาขอโทษ นะ ให้กับราศีกันย์ ถ้าก่อนหน้านี้ เขาทำอะไรที่ผิดต่อเราหรือสร้างความขัดแย้งหรือทำให้เรารู้สึกเสียใจอ่ะ อาจารย์ว่าจะมีคนกลับเข้ามาในชีวิต เหมือนมาขอเริ่มต้นใหม่ forget the past start the new แล้วเราใช้พลังเนรมิตดึงดูดเขากลับเข้ามาด้วย เราอาจจะไปมูเตลูถึงเขาไปขอเจ้าขอเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเราอาจจะนึกถึงเขาตลอด telepathy เราโทรจิตหาเขาเขาโทรจิตหาเราโทรสายพันกันยุ่งเลย <laughs> คือ พูดเล่นนะคะ เหมือนกับเราพยายามติดต่อกันทางจิตอะ คิดถึงอะเออ เนี่ย มันเลยทำให้เขายังวนเวียนกลับเข้ามาเหมือนกลับมาขอโอกาสอีกครั้ง อยู่ที่เราจะเอาหรือเปล่า เมื่อมันถึงเวลาการรียูเนียนนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น การกลับมาคืนดีมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะคะ แต่ตรงนี้มันเต็มไปด้วยความรักโรแมนติก มันมี romantic feelings ออยู่รอบๆ เป็น love is in the air ความรักมันล่องลอยอยู่ในอากาศอยู่แล้ว ซึ่ง ตรงนี้มันมันไปเปลี่ยนอะไรมันไม่ได้ ในเมื่อมันมาทรงนี้แล้วนะคะ แล้วพูดถึงตอนนี้มีใครบางคนที่เราห่างกัน ไม่คุยกัน หรืออยู่กันคนละที่ก็ได้นะคะ ห่างทางกายหรือห่างทางใจก็ได้ ใครบางคนเนี่ยคิดถึงความใกล้ชิดกับเราอยากจะจุมพิตนะคะกับเราอีก แต่ก็ต้องระวังว่าเราอาจจะไปเกี่ยวข้องกับคนที่เหมือนดูดพลังอะเป็น energy vampire เหมือนกับ เป็นคนที่ drain ดูดพลังเรามากเลยรู้สึก toxic รู้สึกเป็นพิษ รู้สึกอยู่ด้วยแล้วเหนื่อยอยู่ด้วยแล้วเราต้องแบบ เหมือนพยายามทำให้เขาพอใจอะแล้วเราเป็นทุกข์ของเราเองอะถ้าเป็นลักษณะนี้นะคะ รีบเฟดเลย แต่ว่าคิดว่า ต้องดูว่าการกลับมาของใครบางคนตรงเนี้ย มันมันเปลี่ยนมาแล้วหรือเปล่า หรือยังเหมือนเดิมนะคะ ก็ต้องดูแต่ละบุคคลนะ ซึ่ง เรารู้อยู่อะ ว่าเขาเป็นยังไง ถ้าเราคิดว่าเขาไม่มีทางเปลี่ยนได้หรอก ก็เขาเป็นของเขาอย่างนั้น ก็อาจจะต้องปล่อยเขาไป แต่ถ้ามันยังพอมีหวังว่า เอ้ย เขาไปดู shadow work ไปเติบโตมาแล้ว ดีขึ้นแล้ว อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะให้โอกาสไหม แต่คือตัวเราอะเรามีพลังที่มันแน่นอยู่ในตัวเรา เราไม่ได้ต้องการใคร เราก็อยู่ได้เรา เราไม่ได้ต้องไปพึ่งพาใครอะเรา independent เรา abundant เรามีทุกอย่าง the empress energy คือตัวเรา คือเรามีเงิน เรามีงานที่มั่นคง เรามีชีวิตที่ดี แล้วเราก็รักคนอื่นเป็น เราก็สมควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครที่มาให้อะไรที่ต่ำกว่าที่ควรได้ เราบอกเราไม่เอา ตรงนี้เราต้องการ justice หรือความยุติธรรมให้มันเกิดขึ้น เพราะก่อนหน้านี้เราไม่ได้รับ เขา treat เราหรือทำกับเราได้แบบแย่นะคะ ในจุดที่ว่าเราต้องออกมาเลย เราไม่ไหว หรือเขาไปจากเราเองก็ได้ แต่ Six of Cups เนี่ยเขาจะกลับมา กลับมาพร้อมคำขอโทษ การขอโอกาส แต่ถามว่าเราต้องเอาไหม ไม่จำเป็นนะ อาจารย์รู้สึกว่าเราจะเลือกที่จะ move on ก็คือไม่กลับไปแล้ว โดยสามการหย่าร้างนะคะ มีโอกาสจะเกิดขึ้นด้วยสำหรับบางคน ถ้าได้หย่าก็มีการแบ่งทรัพย์สมบัติ หรือเป็นเรื่องของเงินมรดกก็ได้นะคะ ใครที่รอเงินมรดกก็มีโอกาสได้รับแบ่งสรรปันส่วน หรือเป็นลักษณะการมีคดีความบางอย่างที่ว่าทำให้เราได้ในเรื่องของค่าชดใช้สินไหมทดแทน บางอย่างอาจจะเป็นค่าเสียหายก็ได้นะคะ หรือเป็นเงินมรดกเงินแบ่งสมบัติกันอย่างเงี้ยก็ได้ เนี่ยอาจารย์เห็นเรื่องของความสุขในครอบครัวในบ้านของเราเองนะคะ หรือเป็นการพบกับใครบางคนที่เรียกได้ว่าเป็น marriage material เป็นคนที่เขาจริงจังอะกับความสัมพันธ์และคิดจะคบเราแบบ long term ในระยะยาวอะเราหาแบบนี้ดีกว่า ถ้าเรารู้สึกว่าคนเก่ามันไม่ได้ หรือมันไม่ใช่ หรือเขาไม่ได้ดูแลเราดีเลยอย่างนั้นอะคบแล้วชีวิตไม่ได้มีอะไรดีขึ้น เออ <laughs> แล้วแต่นะ แต่อาจารย์ดูแล้ว Six of Pentacles เนี่ย เราจะมีคนใหม่ที่เข้ามาแล้ว reciprocate พอๆกันอะแฟร์กับเราอะปริมาณความรักที่เรามีให้เขากับที่เขามีให้เราอะมันพอๆกัน หรือศีลบางอย่างที่เสมอกัน หรืออาจจะเป็นเรื่องของการรับและให้ที่พอๆกันไม่เอาเปรียบกันอย่างนั้นก็ได้นะคะ ดีกว่ากลับไปน้ำตาเช็ดหัวเข่า อืม ตรงนี้เราลองพิจารณาดูละกัน ถ้าใครเข้ามา ตอนนี้ยังไม่ต้องรีบหรอกค่ะ มันมีคนที่อยากจะมาเสนอรักใหม่ให้กับเรา แต่ก็มีคนเก่าที่อยากจะวนเวียนกลับเข้ามา energy ของตัวเก่าหึงมากเลยอะนะคะ แล้วแต่แล้วแต่เราเป็นคนเลือกดุลยพินิจสุดท้ายเนี่ยมันเป็นของเราอยู่แล้ว คนบางคนเขาต้องการเรามาก มากกว่าแค่เรื่องของความรักด้วยซ้ำมันจะเป็นรวมไปถึงเรื่องบนเตียงนะคะ เนี่ยเขามีความ craving หรือว่าอยากกอดอยากจูบเราอีกครั้ง โอ้ คือเขารู้สึกว่า พันธนาการความสัมพันธ์ระหว่างเรากับเขามันไม่มีทางที่จะแบบทำให้ขาดไปจากกันได้นะคะ เออแต่ทีนี้เนี่ยเขาอยากรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งคืออยากกลับมาใกล้ชิดแหละ เขารู้สึกเหมือนเขาลุ่มหลงเราหนักมากอาจารย์ว่ามันคือทั้ง lust แต่ love ด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่เห็นแน่ๆเลยเนี่ยมันคือเรื่องของความหื่นหรือว่า <laughs> อยากจะใกล้ชิดในแง่ของกิเลสด้วยเพราะฉะนั้นต้องระวังนะคะเกี่ยวกับคนที่เข้ามาหรือกลับเข้ามาในชีวิตว่าเป้าหมายที่แท้จริงที่เขาเข้ามาเนี่ยมันมันคืออะไรกันแน่ นะคะเออถ้ามีใครที่ถูกใจก็สามารถมาดูส่วนตัวได้นะคะว่าเป็นยังไงดีหรือเปล่าคุ้มไหมนะคะกับการที่จะแบบ ไปต่อหรือควรจะพอแค่นี้ดี นะโอเคค่ะในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะโชคดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวสามารถทักมาได้นะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะและใครที่ อยากจะดูแบบสร้อยนะคะ สวยๆนะเข้าไปดูได้นะคะที่ Facebook Page นะคะชื่อ Virada AngelBless นะคะหรือคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้ก็ได้ นะคะ ใครที่ อยากจะปรึกษาเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขนะคะไม่ว่าจะเป็น ฤกษ์นะคะหรือว่า เบอร์โทรศัพท์นะคะ ลายเซ็น นะ นะคะหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ชื่อ นะคะชื่อมงคลต่างๆก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้นะคะในเรื่องของชื่อธุรกิจหรือว่าชื่อส่วนตัวก็ได้นะคะชื่อตัวเรา สอบถามรายละเอียดได้ทาง ไลน์ ไอ ดี เดียวกัน นะคะใครที่รู้สึกว่ายังมีปัญหาเรื่องของการนอนหลับหรือว่าทุกข์ใจ เครียดนอนไม่หลับเนี่ยแนะนำให้ฟังคลิปนอนสมาธินะคะก็ลิงก์ยังอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอน นะคะก็พยายามฝึกจิต นะในระหว่างที่เรากำลังจะนอนหลับนะแล้วก็ปล่อยให้หลับไปเลยก็ได้นะคะดีเลยแหละถ้าอย่างนั้นก็คือเหมือนกับ หลับไปแบบเขาเรียกว่าจิตเรานิ่งสบายสงบนะคะดีกว่า เนาะตื่นมาอีกวันก็จะได้รู้สึกว่า เออเราสดใส นะคะ ก็เหมือนมีคนคุยกับเราอะก่อนที่เราจะนอนเงี้ยนะคะอืมทีนี้ถ้า อย่างไรก็ตามนะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจจัดทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อมาอีกเรื่อยๆนะคะ อ่า ก็ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเวลาที่ออกคลิปมาก็จะได้เห็น เป็นคนแรกๆเลย และที่สำคัญที่สุดคืออะไรคะ คอมเมนต์ค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ในสิ่งที่เราต้องการหรือเราต้องการดึงดูดเข้ามานะคะ อย่าใส่รายละเอียดเรื่องชื่อเรื่อง อะไรก็ตามที่เป็นข้อมูลส่วนตัวไม่ต้องใส่มานะคะ แค่บอกว่าต้องการอะไร ดึงดูดอะไรดีนะคะ ช่วยกันนะคะ ในเรื่องของการแชร์พลังงานบวกนะ ในกลุ่มของ อ่าพวกเรานะคะ ราศีเดียวกันเนี่ย ที่ฟังคลิปราศีหรือลัคนาเดียวกันเนี่ย นะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจ อาจารย์มีความสุขมากๆนะคะ ที่ได้ ทำคลิปดีๆให้กับพวกเรา เดี๋ยวยังไงเราพบกันใหม่ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ